เจ้าที่มาทำอะไรเจ้าที่มาทำอะไรอยู่นี่ฮะ ตัวเบลเริ่ม ตัวเบลเริ่มเลย ตัวใหญ่มากเลยโอ้โหนี่เจ้าประจำเขาอันเนี้ย โอ้โหร้อนใช่ไหมน่ะ ร้อนใช่เปล่า ร้อนใช่เปล่า ฮะร้อนใช่ไหมเดี๋ยวก็โดนเบ็ดเขาหลอกลงไปได้แล้วไป เดี๋ยวก็โดนเบ็ดเขาอะ ลงไปเดี๋ยวโดนเบ็ด ลงไปได้แล้วเออลงไปเดี๋ยวโดนเบ็ด เดี๋ยวโดนเบ็ดเดี๋ยวโดนเบ็ดเออไปได้แล้ว เดี๋ยวโดนเบ็ดอ่าไปแล้ว ขึ้นไปอีก จะมาทำไมอ่ะ ฮะจะมาทำไม จะมาทำไมอ่ะ ฮะ <laughs> มาทำไมอ่ะ โอ้อยู่ใกล้แค่นิดเดียวจะมาทำไมจ๊ะ มาทำไม ห้ามวิ่งใส่นะ ห้ามวิ่งใส่นะ ลงไปได้แล้วไป โอ้ จะไปไหน ไม่มีอาหารให้นะ ฮะ จะไปไหนอ่ะ เออไปโน่นฝั่งโน้นน่ะใต้เออไปใต้ใต้โน่นแหละ ไปใต้สะพานอ่ะไป อ่า